สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับมื้อนี้พบพ้อกับตั๊กกี้ เซียนกุ้งนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งเป้าหมายนะครับที่เฮาสิใส่กุ้งนะครับผมหรือว่าเป็นวิธีการเตรียมเป้าหมายก็ได้นะครับผมบางเทื่อนะครับเฮาใส่กุ้งกะจำเป็นต้องมาสำรวจเป้าหมายก่อนก็ดีนะครับพี่น้องหนึ่งนะครับเพื่อที่เฮาสิได้เห็นสภาพแวดล้อมของเป้าหมายในการที่เฮาสิใส่นะครับผมบางคนนะครับ ไปเอาหน้างานเลยครับพี่น้องแบบว่าถือไส้ไปโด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 ไปจั่งซี้ครับไปปักลงบางเทื่อเราอาจจะบ่รู้นะครับว่าตำแหน่งใดควรใส่ตำแหน่งใดใส่ได้ใส่บ่ได้นะครับนี่นะครับเราก็จำเป็นต้องมาก่อนนะครับคือทุกอย่างต้องมีการวางแผนในการที่จะทำหยังสักอย่างนะครับผมมื้อนี้เราก็ได้มานะครับเป็นการเขาเอิ้นไปว่าเป็นการวางเหยาะนะครับวางเหยาะให้กุ้งอยู่นะครับพี่น้องนี่พี่น้องอาจจะสังเกตเห็นอันไอ้ง่าไม้นะครับพี่น้องอันนั้นบ่คือบ่บ่แม่นเศษขยะนะครับก็คือเรามัดนะครับเศษกิ่งไม้นะครับที่นี่เอามาจากนี่ครับต้นไม้ข้างหนองเรานี่ล่ะนะครับผมกุ้งมันสิอยู่นำฝั่งครับพี่น้องเราก็ต้องสร้างโอกาสให้มันสร้างสถานที่ให้มันอยู่แถวนี้ก่อนนะครับเพื่อที่สิบ่ให้มันแตกกระจายไปนะครับผมอย่างน้อยมันก็สิได้มารวมตัวกันแบบนี้นะครับผมนี่นะครับผู้ลางคนอาจจะเห็นคลิปเก่านะครับที่เราเอาเอาเหยื่อเก่าจากการใส่นะครับมาเลี้ยงนะครับก็สิใส่ประมาณนี้นะครับใส่อยู่แถวนี้แล้วเราก็เอาเหยาะมาวางซะนะครับพี่น้องเพื่อที่กุ้งสิได้อยู่แถวนี้นะครับกะเหยาะกุ้งก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับเหยาะปลานะครับผมเพื่อที่สิเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะครับผมเวลาเรามาใส่มุ้งนะครับเราก็สิใส่ข้างกันเลยนะครับพอเวลานั้นนะครับกุ้งมันได้กินนะครับจากไอ้มุ้งนะครับกุ้งมันก็อยู่เหยาะนี่เนาะกุ้งมันได้กินนะมันก็สิเข้าหลายนะครับต่างจากที่ไปวางแบบโดดๆนะครับพี่น้องนี่ก็ถือว่าเป็นการสร้างโอกาสให้กุ้งเข้าใส่เฮาหลายนะครับเข้าตุ่มเฮาหลายนะครับพี่น้องแล้วก็นี่ครับสังเกตได้ว่าสังเกตได้ว่ามันสิมีไอ้อ่าความบ่อนนะครับบ้านผมสิเอิ้นว่าบ่อนนะครับนี่เห็นบ่พี่น้องระยิบระยับเห็นบ่ครับนี่นี่นะครับกุ้งกุ้งมันสิอยู่นำฝั่งนะครับนี่พี่น้องอันนี้ก็เหยาะคือกันครับมาวางไว้ได้หลายมื้อแล้วนะครับพี่น้องนี่ครับผมวางไว้เป็นสายเลยพี่น้องเฮาปกติเฮาก็สิมาใส่สายนี่แหละครับพี่น้องนี่ใส่ปลั๊กข้างเหยาะข้างเหยาะข้างเหยาะเลยนะครับพี่น้องอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมในการใส่กุ้งนะครับเวลาเวลาที่เฮามาใส่เฮาก็สิได้โอกาสถือกุ้งหลายนะครับพี่น้องโอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอตัวลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ